สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีตอนเย็นๆ ก่อนเลิกงานนะครับผม พามาดูหน้างานที่อำเภอห้วยเม็กครับ รถคันที่ผมขับ ต้นตาล ต้นหญ้าแม่อันนี้มาแต่ทางใดพี่น้องนี่ น้ำแข็งแข็ง จะเลิกงานกันแล้วนะครับ 10 ล้อวิ่งมาเที่ยวสุดท้าย สำหรับผมไม่เข้าไปตักแล้วครับ เดี๋ยวแมคโครก็เดินกลับขึ้นมาแล้ว มื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานคือเก่าครับผม ตามปกติ แดดออกมื้อนี้ ท้องฟ้าสดใส เป็นงานขุดลอกทำ เขาเรียกโครงการแก้มลิงเนาะ โครงการแก้มลิงในพระราชดำริของเขื่อนลำปาวนะครับ นี่คือหน้างานที่ผมทำอยู่นะครับผม น้ำก็ยังเยอะอยู่ เพราะตอนนี้ก็หน้าฝนแล้ว ฝนตกทุกวัน มีเมื่อวานนี้ไม่ตก วันนี้ก็เลยเข้ามาทำงานได้ ตอนนี้ก็ทีมงานผู้รับเหมาก็เข้ามาเยอะครับ แมคโครอยู่ทางด้านนู้นครับผม พู้น พู้น แมคโครอยู่ทางพู้น 10 กว่าคัน กำลังแหย่ญาติกันตักดินอยู่ สิว่าแหย่ว่าญาติก็ได้ เห็นบ่เนาะ ซูมภาพเข้าไป ครับผม โครงการยาวมาก พื้นที่ก็กว้างขวางนะครับ ต้องได้ลงไปเก็บขึ้นมาหมดครับ ที่เป็นโนนเจ้าก่อเจ้าแก่อยู่หั่น ขุดไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ขุดไม่เสร็จฝนตกลงมาก่อน ปีนี้ไม่รู้จะได้ลงไปขุดหรือเปล่า เพราะว่าน้ำก็กำลังมาแล้ว ถ้ามันแล้งก็โอเคเนาะ คันแม่นมันแล้งก็สิได้เฮ็ดอยู่ ถ้าบ่แล้งก็บ่ได้ลงไปเฮ็ด อาจสิเป็นปีหน้าปีต่อไปนะครับผม แล้วตอนใดก็จั่งว่ากัน พู้นนะ บักโกเบสีฟ้าอยู่ทางพู้นอีกคันหนึ่งครับ คันนี้คาโต้ SD 2 820 ว่าซั่น ไปดูหน้างานกันนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรทำ เทิงเฮ็ดงานกับเทิงซ่อมรถ พี่น้องเอ้ย เสือสิแล้ว เทิงขับเทิงซ่อม เสือสิมุมมือ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็น วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาชมหน้างาน พอได้ส่งงานให้กับอันเจ้านายนะจักหน้อยครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามารับชม มากดไลค์กดเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ บุญเกิด ใจดี ไม่มีอะไรจะตอบแทน ก็มีแค่เสียงเพลงตอนเย็นๆ นะครับ ตอนไลฟ์สดร้องเพลงตอบแทนบุญแทนคุณของเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมดการทำงานนะครับ นี่คือตัวตนที่แท้จริง <laughs> ตัวตนที่แท้จริงของคนทำงานนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผม ตอนนี้ก็จะเลิกงานแล้ว ใกล้จะ 5 โมงแล้วนะครับ ก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ อ้าว เห็นข่อยบ่บัดนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณมากครับ